ตำกับรถเก๋งไม่ รถคว่ำต่อหน้าต่อตาเลย ฝุ่นคุ้งเลย ชนกับรถเก๋งนะเนี่ย โอ้กี่ตลบแล้วเนี่ย รถจอดหมดเลย ครับผม สิไปกรุงเทพไหมว่าไงมันเป็นอย่างชนกับรถเก๋งป่ะ ชนกับรถเก๋งแน่เลยเมื่อกี้ผมเห็นรถเก๋งเสียบหัวเสียบเข้าไปหากำแพง ต่อหน้าต่อตาเลยไหม พี่ไม่รู้กี่ตลบแล้วเนี่ยที่มันคว่ำอ่ะ ไม่ รถหนักสำคัญน่ะเขาเปลือกเตะ เขาเปลือกเนี่ยน่ะ ไม่เขาเปลือกจริงๆด้วย อ๋อตัวแม่ไม่ได้ล้มครับตัวลูกล้ม แม่ดูดิเสาไฟมาอยู่ฝั่งนี้เลยอ่ะ แสดงว่าเบรกสะบัด มันต้องเป็นเบรกสะบัดแน่เลย เพราะว่านั่นน่ะเห็นไหมรถเก๋งคันหนึ่งตกถนนน่ะ นั่นน่ะรถเก๋งคันหนึ่งตกถนนอยู่ เบียดกันแน่เลย ผมต้องไปทางนี้นะ แหมเข้าเปลือกเนี่ย หรือว่ารถวิ่งแกบตัวนี่ ใช่ไหม แสดงว่าตกทางมาตั้งแต่ตรงนี้นี่ชนมาตั้งแต่ตรงนี้ ชนเสาไฟมา เสาไฟต้นเนี้ย ไอเสาอยู่นี่โคมไฟอยู่ตรงโน้น มันไม่ใช่ข้าวเปลือกมันเป็นอะไรเนี่ย เหมือนทรายเลยทรายหรือเปล่า ทำไมเป็น เหม็นๆอย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ย หัวอาหารสัตว์บ่ ดีนะที่ตัวแม่ไม่เป็นอะไร ครับผมนี่ยังนี่เหม็นๆนี่หัวหารบ่หัวหารสัตว์บ่
หัวอาหารครับ
โอ้ อ๋อต่อหน้าต่อตาเลยไหม แสดงว่า เราเบรกลูกเลยสะบัดแม่นวะเราเบรกลูกเลยสะบัดเนาะ ห้อยเบรกห้อยลูกเบรกเราสะบัดเลยมาตีกับเสาตัวนี้
น้ำตาลป่าวะ
มันไม่น้ำตาลเป็นเหม็นเหม็นเงียบๆจังเลยผม
มันอะไร โอ้ยลงเกาะกลางมาฉีกเราไปหมดเลย
แต่ว่าลูกสะบัด
ลูกสะบัดนั่นนะห้อยเบรก ห้อยลูกเบรกเราสะบัด
ไม่เบรกแต่ว่ารถเก๋งคันนั้นคือไปยังไงหรอโดนเลยนี่
เบียดกันวะ
เบียดรถเก๋งคันนั้น
แม่นเบียดกันใช่
รถเก๋ง
ผมก็งงเหมือนกันว่าเขามากันยังไง หัวอาหารนะเต็มเหนียวเลยวะ เอามันก็เหนียวแต่ ลูกกระเด็นแบบกระเด็นอย่างนี้เลยต่อหน้าต่อตาเลย ต้องเอารถไถมารถไถเล็กมาเกตออก ไปสัมภาษณ์โชเฟอร์ก่อน ว่าไปยังไงมายังไง เนี่ยรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ตรงเนี้ย ได้ยินเหมือนยางระเบิดครั้งหนึ่ง ตูมแล้วก็ มองมาเห็นแต่ลูกพ่วงอยู่เงี้ยพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย ต้องถามคนขับคนไหน แสดงว่ากวาดเสาไฟมาสองเสา เสาแรกอยู่ตรงนู้นเสาที่สอง กวาดมาสองเสาครับ
ได้เลยครับ ครับ ที่เองได้ไหมล่ะ ที่ขายไหมล่ะแล้วรอคุณขนาด
เนี่ยมันมีทางก่อสร้างข้างหน้า รถเก๋งก็น่าจะเบียดเข้ามาแล้วก็ เนี่ยรถเก๋งก็น่าจะตีขนาบเข้ามาเงี้ย
ไปเบียดไปเบียด
รถพ่วงก็เลยตกใจ เอ๊ะทำไมดัมมันยกขึ้นอย่างนี้เลยฮะ
แบ่งปันครับแบ่งปันแบ่งปัน แบ่งปันครับแบ่งปัน
ถามโชเฟอร์ก่อนไปยังไงมายังไง แกกำลังโทรศัพท์หาเถ้าแก่อยู่นะ หรือหาประกันน่าจะหาประกัน
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายเลย เบียดทีละขั้นครับเบียดทีละขั้นเบียดทีละขั้น
โอ้ตกใจ เนี่ยถามป๋าก่อน แกกำลังตกใจอยู่นั่นน่ะ ว่าน้ำแตกหรือเปล่า ไม่น่าจะแตก น้ำแดงๆไหลออกมา นี่พี่คนขับ ดีนะที่รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เส้นเนี้ยเส้นมาทางเนี้ย ต้องเบียดออกซ้ายครับเพราะว่ามันมีหัวอาหารครับ เหตุเพิ่งจะเกิดนะครับมันยังไม่มีกลวยมาตั้ง
พี่น้อย เอาหม้อไส้เอาหม้อไส้ไปเอาขวย
น่าจะยังไม่ได้ตบรถเก๋งนะเพราะว่ายังไม่มีร่องรอย น่าจะยังแบบว่า แค่ไปเบียดข้างกระจกใช่ไหมสังเกตดูกระจกนะ กระจกหายไปข้างนึงเนี่ยเบียดแค่เบียดแล้วก็หักออก
สองพี่ ไปช่วยพี่หน่อยเอาป่วยหน่อยนั่นไว้เหลืองเหลืองอ่ะ ปิดเล่นอันนึงก่อน
ป้อนถ่ายลงกลุ่มเลยนะ
แล้วก็ถ่าย
เดี๋ยวไปถามป๋าคนขับก่อน ข้ามไปถามป๋าคนขับก่อนมายังไง โอ้ย บรรทุกหัวอาหารมาเต็มเลย ป๋า มาจากไหนครับเนี่ย
มาแซงรถมันตกหลุมลูกมันสะบัดไหม
อ๋อหมายถึงว่าตีคู่กันมา
ตามหลังเข้ามาแล้วก็แซงรถมันตกหลุมลูกมันสะบัดไปเลย
ขอบัตรประชาชนพี่หน่อยบัตรประชาชนใบขับขี่ก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยวตำรวจมา
ตำรวจมาใช่ไหมประกันล่ะ
ประกันกำลังมา
โอเคครับ
อันนี้คือคู่กรณี รถพี่โดนตรงไหนบ้างพี่หูกระจกใช่ไหม
นี่ครับ ก็เบียดผมลงอ่ะ
อ๋อ
เออ
พี่เขาเสียหลักเขาตกหลุม
ใช่เขาข้าง
สะบัดยังไงพี่เห็นจังหวะไหม
ผมเห็นนะมันมีรถบรรทุกอยู่เลนขวาแล้วเขาแซงซ้ายรถบรรทุกมา
อีกคันหนึ่ง
ใช่แล้วรถผมเนี่ยอยู่ด้านหน้าอยู่เลนซ้ายอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วแบบเหมือนเขาเสียหลักทางนู้นแล้วมาเบียดทางเนี้ย ใช่
โชคดีไม่เป็นอะไรมาก
โอ้ยผมก็เสียวตกน้ำ
ใช่ใช่ใช่พี่สติดีมากนะพี่นะ
<laughs> โอ้ย
รถใหญ่เนาะมันน่ากลัวนะพี่เนาะ
ใช่ไหมคือเขามาพ่วงด้วยเขาไม่น่าจะแซงซ้าย
อ๋อหมายถึงว่าคันหนึ่งช้าอยู่ขวาเขาก็เลยแซงซ้าย
ใช่เขาเลยแซงซ้าย
ก็เลยหักออกอีก
เขาเลยหักมาทางขวาเพื่อเพราะว่าผมรถผมอยู่เลนซ้ายไง
อ๋ออยู่ข้างหน้ารถพ่วงอีกคันหนึ่ง
เออ ใช่ครับ รถผมก็อยู่กันห่างกันประมาณ100 เมตรได้มั้ง เออแล้วเขาแซงมา ปาด รถบรรทุกปาดหน้าไปเลนขวาเนี้ย
ครับ
แล้วเหมือนเขาบอก เสียหลัก
ตกหลุมตรงนู้น
เออแล้วมาเบียดเลนผมไง
อ๋อ ผมนึกว่ายางระเบิดทีแรก โอเคครับ แต่ดีนะตัวแม่ไม่เป็นอะไรเยอะ เป็นเฉพาะตัวลูก
บ้านอยู่นี่เหรอครับ
ครับอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อ ดูคนขับให้หน่อยนะพี่เดี๋ยวเขาหนี
ไม่เขาไม่เป็นไรหรอกเขามีประกันอยู่พี่
เพราะว่า ไอ้ ผมเจอบ่อยๆ
อ๋อ
คนขับรถบรรทุกแบบ พลิกคว่ำแล้วหนีเลยอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ โอเคครับผม มาแล้วเริ่มมาแล้ว ผมต้องวิ่งข้ามตรงนี้ก่อนโอ้ย ไป ได้เวลา ที่เราต้องไป ทีนี้ก็น่าจะเหลือแค่การเก็บกู้ครับเพราะว่าคนก็ไม่เก็บอะไรมากครับ โชคดีมากนะครับพี่รถเก๋งหัวกระจกหายไปข้างหนึ่ง ไม่ได้ชนตอหม้ออะไรมีแต่โพรงหญ้าครับ เป็นกำลังใจให้ครับทุกคน ผมนี่ ใจไม่ดีเลยผมกำลังไปกรุงเทพ มาแวะปั๊มพอดีเลยปวดเยี่ยวเยี่ยวไม่ออกแล้วเนี่ย น่าจะมีกล้องนะ หน้าปั๊มน้ำมัน คงได้ยินอยู่เนาะลักษณะแกก็คือ แกขับมาเลนซ้าย แกก็เลยแซงรถพ่วงที่อยู่ซ้ายเข้าเลนขวา พอแกแซงรถพ่วงเข้าเลนขวาปุ๊บแกก็เลย เสียหลักมาตกหลุมตรงนี้ก็เลยตีกลับเข้าซ้ายอีกเสียหลักไงครับ พยายามดึงรถไงที่ผมมองกลับมาผมเห็นลูกพ่วงอยู่เงี้ย แล้วก็ฝุ่นตลบเลย เพราะว่ามันมีเสียงปั้งขึ้นก่อนก็น่าจะเสานี้แหละเสียงนั้นก็น่าจะชนเสาตรงนี้ ดูจากอาการแล้วเนี่ยลูกพ่วงเนี่ยน่าจะตกลงไปในคูน้ำเลยนะเนี่ย ดู ตกลงไปในคูน้ำ ตกลงไปประมาณไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะลงไปแบบเอียงๆอ่ะ เอียงเอียงเอียงปุ๊บเลยแกก็เลยคือตัวแม่มันยังดึงอยู่ไงมันก็เลยกลับคืนไปถนนได้ พอทีนี้กลับไปคืนไปถนนแกก็พยายามประคองรถแต่มันก็ ไปลงทางนั้น ไอ้ที่เราเห็นน้ำสาดมาเนี่ยก็คือ หัวอาหารที่มันตกลงน้ำแล้วมันก็กระจายนะครับ นะผ้าผืนนั้นเนี่ยผืนเนี้ยมันตกลงในน้ำ กระแทกน้ำแล้วก็กระจาย โอเคครับผม ไปดูรอยเบรกกัน ดู จะบอกว่าไม่ตกถนนไม่ได้นะดูร่องรอยเนี่ย นะครับรถตกถนนนะครับ ตกไปเงี้ย แล้วก็ดึงขึ้นไปทางนั้นแล้วก็ ล้มลงทางนี้ แต่ต้องยอมรับว่าแกสติดีอยู่เพราะว่ามันล้มเฉพาะตัวลูกตัวแม่มันไม่ได้ล้มด้วยครับ คืนนี้ก็น่าจะไฟดับผมว่ายังมีไฟนะเนี่ยไอ้ หลักเนี่ยยังมีไฟนะเนี่ย พี่ระวังไฟนะพี่นะผมว่ามีไฟนะเนี่ย
มีแล้วเพราะว่ามันติดแล้ว
ครับ เสาไฟส่องสว่างต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่20,000 กว่าบาทเนาะ อันนี้ฟาดไปสองเสาก็น่าจะประมาณ 50,000แล้วมั้ง ตีรวมๆไปแต่ประกันนะมีประกันแกบอกว่ามีประกันอยู่ ขอบคุณครับ